สวัสดีครับมาพบกันในลัคนาราศีที่ 9 กันนะครับผมก็ลัคนาราศีกรกฎนะครับคนนี้ครับถึงไม่ใช่ที่ 1 แต่ก็จึงนะจ๊ะนะลัคนาราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับในช่วงของ 15 พฤษภาจนถึงประมาณ 15 มิถุนายนนะครับลัคนาราศีกรกฎนะครับเดี๋ยวเรามาดูรูปแบบของดวงดาวกันดีกว่านะครับว่าในช่วงนี้คนลัคนาราศีกรกฎเป็นอย่างไร นะ มาทางนี้กันจ้ามาทางนี้กันเลยอันนี้มาทางนี้กันจ้าลัคนาราศีกรกฎเองเนี่ยนะถ้าเราบอกนะครับเราบอกว่าลัคนาราศีกรกฎเองเนี่ยถ้าสมมุติเราดูในเรื่องของดวงดาวนะว่าดวงดาวของคนลัคนาราศีกรกฎช่วงนี้เนี่ยมีดาวใหญ่ที่คุมเกมเนี่ยกี่ดวง ก็ต้องมี4ดวงเหมือนกับชาวบ้านเขานั่นแหละนะครับดาวสำคัญที่สุดก็คือดาวเสาร์เนาะดาวเสาร์ที่อยู่ตรงนี้แหละก็คือดาวเสาร์ที่เป็นปัตตานีแหละคู่ครองและหุ้นส่วนคุณเองอาจจะต้องเหนื่อย เนาะในแง่ที่แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเขาบอกว่า ดาวเสาร์เองเนี่ยแปลว่าโทษทุกข์แปลว่าเหนื่อยใช่ไหมครับคุณก็จะต้องเหนื่อยมาตั้งแต่5 ธันวา63จนถึงประมาณ1มีนาปี66เลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณเหนื่อยแต่เหนื่อยแล้วได้ดีไหม นี่คือคำถามเหนื่อยแล้วได้ดีไหมเหนื่อยแล้วมันน่าจะได้ดีนะเพราะว่านอกจากความว่าเสาร์แปลว่าความเหน็ดเหนื่อยแปลว่าความโทษทุกข์แล้วมันยังนำมาซึ่งรากฐานความมั่นคงนะครับการปกครองนะครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีกรกฎครับอย่ามองความเหนื่อยเป็นความยากลำบากเป็นความหวาดระแวงนะครับจงยอมรับความเหนื่อยของคุณเป็น ความเป็นธรรมชาติดีกว่า นะครับเพราะว่าคนลัคนาราศีกรกฎเองเนี่ยเสาเองเนี่ยเขาอยู่ปัตตานีของเขาก็เป็นเกษตรบดียังไงคนลัคนาราศีกรกฎคุณหนีไปไหนคุณก็มีเสาที่เป็นเจ็ดเกษตรบดีอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ คือเหนื่อยอยู่แล้วอะเนาะเพราะฉะนั้นรับความเป็นธรรมชาติให้มันคุ้นให้มันชินดีกว่านะแล้วก็อีกเรือนหนึ่งของเขาเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเรือนมรณะ มันก็อาจจะมีแบบว่าดีบ้างเสียบ้างอะไรประมาณนี้เนาะปัตตนิมรณะใช่ไหมครับแล้วก็แต่ถ้าตอนนี้เราบอกว่าเรื่องของดวงดาวเลยนะเรื่องของดวงดาวที่ดาวเสาร์เนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนมีเกณฑ์จะได้คู่ครองไหมมีเกณฑ์ที่จะเหนื่อยเกี่ยวกับบริวารไหมมีเกณฑ์ที่จะต้องอดทนกับบริวารไหมมีหมดนะครับมีรากฐานมีเรื่องของความมั่นคงมีเรื่องของการปกครองได้ไหมได้หมดเลยเนาะเขาบอกว่าเสาอยู่ในเรือนของปัตตนิเนี่ยนะส่วนใหญ่อะทำงานนะไม่ค่อยอยากจะจับคู่กับใครไม่อยากจะไปร่วมหุ้นกับใครร่วมหุ้นกับใครแล้วเจ๊งหมดนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราเหนื่อยคนเดียวไงเราเหนื่อยคนเดียวแล้วเราก็ดูแลนู่นนี่นั่น พอเราดูแลนู่นนี่สมมติว่าคุณมี2คนสมมติว่าคุณมี2คน2คนคุณเองเป็นเสาปัตตานีอย่างเงี้ยคุณก็ยังสุดท้ายแล้วคุณแบ่งงานไปทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแบ่งงานคนละ 50-50% ถูกไหมครับแต่สุดท้ายแล้วคุณต้องดูแลงาน 100% เพราะว่าอะไรเพราะเสาก็คือความหวาดระแวงเสาก็คือความอดทนเนาะแจกงานไปให้เขาสุดท้ายแล้วตัวเองก็ดูแลหมดนะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าเสาอยู่ปัตตานีนะไม่ต้องไปร่วมหุ้นกับใครตัวเองเป็นเจ้าของเป็นเจ้านายเป็นเจ้าของกิจการตัวเองไปนะครับประมาณนี้นะทีนี้เสาเองเนี่ยตอนนี้จากปัตตานีเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของอะไรเอ่ยกระดุมพระแปลว่าอะไรแปลว่าคุณเหนื่อยแล้วคุณได้กระดุมพระคือได้การเงินหรือมันเป็นปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนกระดุมพระแปลว่าเรื่องของการเงินและสิ่งติดตัวมาเพราะฉะนั้นคุณมีความหวาดระแวงเป็นพื้นฐานชีวิตของคุณอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนลัคนาราศีกรกฎเองก็เหนื่อยเนาะเหนื่อยแต่ได้ไปเป็นเงินออกมานั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะดาวอะไรอีกดวงหนึ่งล่ะดาวพฤหัสเพิ่งย้ายมาเป็นสุภะความสุขความเจริญเราบอกว่าโอ้โหเมื่อก่อนช่วงวันที่8เมษายนเนาะประมาณ8พฤศจิกาจนถึงประมาณ8เมษายนใช่ไหมครับที่บอกว่านั่นเป็นช่วงที่แย่เพราะว่าดาวพฤหัสตกอยู่ในเรื่องของมรณะให้ระวังโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานาเกี่ยวกับผู้ใหญ่หรือตัวเองใช่ไหมครับตอนนี้พฤหัสย้ายมาเป็นสุภะแล้วมาเป็นถึงเกษตรบดีตรงนี้ด้วยก็ถือว่าพฤหัสเนี่ยน่าจะดีละผู้ใหญ่สนับสนุนคุณคุณเองขวนขวายหาความรู้คุณเองอยากจะเรียนต่อคุณเองมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือเรื่องของสุขภาพเองของพ่อของตัวคุณเองเกี่ยวกับเรื่องหัวใจเกี่ยวกับเรื่องของกระเพาะอาหารเกี่ยวกับเรื่องของสมองอะไรเงี้ยจากมรณะย้ายมาสุภะถือว่าดีนะครับถือว่าดีแล้วพฤหัสเองย้ายเข้ามามีนวางอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ในเรือนของสหัชชะคนรอบข้างเพราะนั้นถือว่าคุณเองอาจจะกำลังมี ผู้ใหญ่เข้ามาเป็นสหัชชะเป็นคนรอบข้างนำความสุขความเจริญมาให้คุณหรือถ้ายังไม่มีคุณก็ต้องหาความสุขความเจริญของคุณที่ได้มาจากสหัชชะนั่นเองโอเคไหม ถ้าเราแปลความอย่างเงี้ยเราจะรู้เลยว่าอ๋อสุภะแปลว่าความสุขความเจริญใช่ไหมครับสุภะแปลว่าสิ่งดีๆงามๆเนาะความสุขความเจริญ เรื่องที่เราคาดหวังได้ไหมนะแล้วมันมาจากไหนตอนนี้สับเซตของมันอยู่ที่สหัชชะเพราะนั้นเราต้องตามหาคนที่จะนำเอาความสุขความเจริญมาให้ keyword ของเขาเป็นอย่างนี้นะครับราหูล่ะครับราหูอยู่ในเรือนของกัมมะจากปีที่แล้วเนาะจากปีที่แล้ว30มีนาปี65ก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับเขาเป็นราหูนิดอยู่ในเรือนของลาภะได้ลาภที่แบบเป็นลาภของคนอื่นเขาลาภที่แบบเหลือขออะไรประมาณนี้หรือว่าคดีความเกี่ยวกับบ้านและที่ดินคนใกล้ตัวเห็นแก่ตัวเชื่อคนง่ายหูเบาถูกไหมครับราหูย้ายมาวันที่30มีนาปี65อยู่ต่อไปจนถึงประมาณ17ตุลาปี66เลยเนาะเพราะฉะนั้น เขาอยู่ตรงนี้มาย้ายมาเป็นกัมมะให้คุณคือการงานราหูเราอย่าไปมองนะครับอย่าไปมองเลยว่าราหูเนี่ยคือความวุ่นวายราหูคือแบบว่าอะไรที่แบบว่าโอ้โห ไม่ดีไม่งามอ้าวแล้วเขาไหว้ราหูกันทำไม แล้วเขาไหว้ราหูกันทำไมถ้าบอกว่าราหูไม่ดีอ่ะ เขาเต็ม นู่นน่ะฟุตบาทเต็มสี่แยกนู่นน่ะตรงนั้นน่ะที่รถไฟฟ้าตรงนั้นน่ะเนาะห้วยขวางห้วยขวางอ่ะนะครับเขาไหว้ราหูกันทำไมอ่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณไปดูสื่อไปดูช่องไหนก็ตามที่บอกโอ้ราหูแย่ราหูนู่นนี่นั่นแล้วก็ไปไหว้พระราหูกันทำไม จริงปะ ก็ต้องมีดีสิครับถูกไหมเพราะนั้นเราอย่าไปเชื่ออะไรมากมายที่มันเกี่ยวกับตรงนู้นนะครับเราเชื่อในเรื่องของ ตัวเราเองปะ หรือว่าเราเชื่อในเรื่องของตำแหน่งดาวไหม หรือไม่รู้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นราหูอย่าไปตีความว่าโอ้โหเขาบอกว่าเป็นดาวไม่ดีราหูนั่นคือไหวพริบราหูนั่นคือ การเดินทางราหูไม่ใช่แปลว่าความวุ่นวายราหูไม่ได้แปลว่าความมัวเมาอย่างเดียวเพราะฉะนั้นดูเหรียญก็ต้องดูเหรียญทั้งสองด้านใช่ไหมครับเหรียญบาทจะใช้ได้ก็ต้องมีสองด้านถูกไหมเหมือนกันดวงดาวก็ต้องมีสองด้านนะครับเพราะฉะนั้นราหูเองเข้ามาอยู่ในเรือนกัมมะวุ่นวายวุ่นวายจริงนะวุ่นวายแต่วุ่นวายด้วยการใช้สติปัญญาโดยใช้ไหวพริบในการที่จะแก้ปัญหาสติปัญญาอยู่นี่ดาวพฤหัสราหูอยู่นี่คือไหวพริบนะครับเพราะฉะนั้นไหวพริบมาสร้างอะไรครับ มาสร้างกระดุมพระไงครับการเงินให้คุณเนาะใช้ไหวพริบใช้ความเป็นตัวของตัวเองให้เป็นเพราะฉะนั้นถือว่าราหูย้ายเข้ากัมมะกัมมะก็คือการงานการกระทำมีเกณฑ์จะเดินทางมีเกณฑ์จะท่องเที่ยวมีเกณฑ์ที่จะอยู่ไม่นิ่งมีเกณฑ์ที่จะมีเงินนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าราหูนั้นดีนะครับอีกดวงหนึ่งคืออะไรครับมนุษย์ยูมนุษย์ยูอยู่กัมมะโอ้โหอยู่มาจะ6ปี7ปีละมนุษย์ยูอยู่มาตั้งแต่6มีนาปี59จนถึงประมาณ7กรกฎาคมปี65เลยนะครับเดี๋ยวเขาจะย้ายละย้ายมาอยู่ตรงนี้มาพักอยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับเนี่ย ไม่นานนี้นะ ลามนุษย์ยูเองเนี่ยมันแปลว่าอะไรเอ่ยมนุษย์ยูอาจจะแปลว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าแปลว่าอะไรอาจจะแปลว่าสิ่งลี้ลับอาจจะแปลว่าขวางโลกอาจจะแปลว่ายิ่งใหญ่อาจจะแปลว่าไม่มี ได้ไหมมนุษย์ยูอยู่ในเรือนของกัมมะแปลว่าอะไรงานเกี่ยวกับความตายงานเกี่ยวกับความเป็นความตายงานที่ยิ่งใหญ่งานแบบว่าติดต่อต่างชาตินู่นนี่นั่นถูกไหมครับแล้วมันจะอยู่ตอนนี้อยู่ไหนอยู่ที่เรือนอลิ อาจจะมีปัญหาละช่วงนี้นะคนลัคนาราศี กรกฎเองเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับงานต่างชาติได้ไหม เนาะงานต่างชาติได้ไหมงานใหญ่ได้ไหมคิดจะทำงานคิดงานนู้นงานนี้แต่มันจะมีปัญหาอยู่หรือเป็นงานเก่าๆได้ไหม ได้นะครับเพราะมฤตยูอาจจะหมายถึงงานเก่าๆก็ได้เนาะอาจจะเป็นเรื่องของงานเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้คนลัคนาราศีกรกฎเองก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับมฤตยูมฤตยูกัมมะมีนวางอยู่ในเรือนของอลิใช่ไหมครับอาจจะกัมมะแล้วมันมีปัญหามันมีอุปสรรคหรือทำงานเกี่ยวกับเรื่องของคู่แข่งศัตรูอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมได้หรือทำงานแล้วต้องเดินทางไปนู่นไปนี่ต่างๆนานาได้ไหมได้นะครับได้อยู่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นถือว่า3ดาวใหญ่เนี่ยนะครับก็ทำหน้าที่ของเขาไปพอในช่วงของ15พฤษภาจนถึงประมาณ15มิถุนายนนะครับผมดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาเป็นลาภะมันย้ายเข้ามาเป็นลาภะเพราะว่าอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้มันเป็นอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนตรงนี้ใช่ไหมครับมันเป็นมหาอุดอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณได้ทำงานทำการแล้วขยันขันแข็งทำนู่นทำนี่โอ้โหใช้อาทิตย์กัมมะอย่างมีคุณค่าอาทิตย์ย้ายมาปีลาภะปุ๊บมันก็คือลาภจากการงานของคุณนั่นเองเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คนลัคนาราศีกรกฎเองคุณก็จะมีลาภจากในเรื่องของการงานถูกไหมครับคุณก็จะมีลาภจากเรื่องของการงานนั่นเองเพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์ของคุณจะทำหน้าที่แน่นอนนะครับดาวอาทิตย์หนึ่งเนาะได้ลาภจากเรื่องของการงานบางคนบอกไม่เห็นจะได้ลาภเลยก็ต้องย้อนกลับไปว่าช่วงที่เขาอยู่ในกรรมะน่ะคุณทำงานหรือเปล่าล่ะ หรือว่านอนตีพุงอยู่อ่ะเป็นไปได้มาใช่ไหมคุณทำงานหนักจนมันรู้ไหมว่าเรือนต่อไปของมันคืออาทิตย์เป็นลาภะแล้วรู้ต่อไปไหมว่าเดี๋ยวมันจะวินาศ เพราะนั้นเราก็ต้องรู้จักเรือนของดวงดาวให้เป็นถูกไหมครับที่นี่สอนให้คุณรู้จักเรื่องของดวงดาวไม่ได้ มานั่งแบบว่าสนธยาไม่ใช่สัน <laughs> นะ สาธยายให้คุณรู้ว่าเฮ้ยนี่คือเรื่องของดวงดาวที่มันจะเคลื่อนต่อไปเราต้องวางแผนให้เป็นว่าเวลามันเคลื่อนต่อไปเนี่ยมันจะไปเข้าเรือนอะไรตอนนี้มันเป็นลาภะและลาภผลเราทำเพื่อให้ได้ลาภกรรมะแล้วมาลาภะอ่ะเดือนหน้าอาจจะไม่มีงานแต่เราได้เก็บเกี่ยวตรงนี้เรียบร้อยแล้วเงินล่ะชื่อเสียงล่ะอะไรล่ะมีไหมถูกไหมครับนั่นแหละวิธีที่ผมจะทำนายนะครับเพราะนั้นคุณได้ทำงานให้ดาวอาทิตย์เป็นลาภะให้คุณแล้วหรือยังนะครับในช่วงนี้ที่ดาวอาทิตย์ย้าย15พฤษภาจนถึงประมาณ15มิถุนายนนั่นเองนะครับในช่วงที่2ก็คือผ่านมาแล้ว17พฤษภานะครับผมมีดาวอังคารย้ายดาวอังคารจากที่เขาเป็นมรณะโอ้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเดินทางมีปัญหาเกี่ยวกับผื่นแพ้ลมพิษอาจจะมีปัญหาในเรื่องของอังคารมาจากไหนบริวารของคุณได้ไหม อังคารมาจากบริวาร อังคารมาจากกัมมะใช่ไหมหรืออังคารในลัคนาคุณมาจากตรงไหน มันมาเป็นมรณะอาจจะปวดฟันได้ไหมมีปัญหาของเรื่องฟัน มีปัญหาเรื่องของแขวของแหลมของมีคมได้ไหมย้ายมาอยู่ในเรือนของสุภะความสุขความเจริญละ อังคารแปลว่าอะไรครับ อังคารแปลว่าความกล้าความขยัน เพราะฉะนั้น 17 พฤษภาจนถึงประมาณ 26 มิถุนาอังคารก็ต้องทำหน้าที่ในเรื่องของความกล้าความขยันของคุณนะครับ ถือว่าจากอังคารที่เสียนะครับ ย้ายไปอยู่ในเรือนนี้ ถือว่าอังคารนั้นดีขึ้นนะครับ เพราะนั้นคุณก็จะต้องมีความกล้าความขยันเนาะ อังคารอาจจะแปลว่าในเรื่องของงานอดิเรก งานจ็อบ งานที่แบบว่าใช้ความสามารถของตัวเองก็ได้ งานเดินทางเล็กๆน้อยๆได้ไหมได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ไปต่อในช่วงที่3กันนะครับ มันก็จะมีดาวอีกหนึ่งดวงย้ายคือดาวศุกร์ใช่ไหมดาวศุกร์จากที่เขาเป็นมหาอุดอยู่ โอ้โห ดีงามในเรือนของสุภะนะเขาก็ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของกัมมะเนาะ แสดงว่าเราคิดเราวางแผนเห็นไหมก็คือคุณต้องดูเพจนี้ว่าในเดือนที่แล้วเนี่ยดาวมันอยู่ตรงไหน แล้วมันจะเคลื่อนไปไหน ถูกไหมครับ ดาวศุกร์เคยอยู่เนาะเคยอยู่ในเรือนของสุภาพเป็นมหาอุด โอ้โห ดีงามในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของความรักเลย ใช่ไหมครับ ก่อนหน้านี้เนาะ ดาวศุกร์เป็นมหาอุด ถูกไหมครับ ทีนี้พอวันที่ 25 ก็คือนี่วันที่ 24 ละเนาะ ก็มีเวลาไหมเนี่ย อีก1วัน เนาะ หรือมันเลื่อนแล้ว ใช่ไหมครับ วันนั้นดาวศุกร์จะย้ายมาเสิร์ชเป็นประ 19 มิถุนายนนะครับ เข้าสู่ราศีเมษนะครับผม เพราะนั้นเข้าสู่ราศีเมษในเรือนของกัมมะนะครับ เพราะนั้นถ้าคุณยังพอมีเวลาที่จะคิดวางแผนทำนู่นทำนี่ได้ ดาวศุกร์ก็น่าจะส่งผลดี แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำดาวศุกร์มันอาจจะส่งผลที่แบบว่าไม่ได้มาเต็มเม็ดเต็มหน่วยประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นศุกร์ปะไง ทุกเรื่องการเงินทุกเรื่องของความรัก คุณได้ทำเรื่องของความรักในช่วงที่ดาวศุกร์มันเป็นสุภะแล้วหรือยัง คุณคิดคุณวางแผนในเรื่องของดาวศุกร์ที่ทำตรงนั้นเนี่ยในเรื่องของสุภะแล้วก็เป็นมหาอุดดีแล้วหรือยัง ถ้าคุณยังทำไม่ดีนะครับ 25 พฤษภาจนถึงประมาณ 19 มิถุนามันจะเสิร์ชเร็ว แล้วก็เป็นประก็ทุกเรื่องการเงินและทุกเรื่องความรักนะครับ คุณก็ คงจะแย่นะครับ เพราะนั้นก็อาจจะแย่นิดนึงเนาะ แต่ว่ามันถือว่ามันก็เป็นเรือนดีๆ แต่ว่ามันติดตำแหน่งปะเข้ามาตรงนี้นะครับ เพราะนั้นก็อาจจะมีความแย่นิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าคุณทำมาดีแล้วนะไม่เป็นไร อย่างน้อยเนี่ยระวางแผนไว้100แต่มันได้สัก70มันได้สัก50มันก็โอเค ถูกไหมประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ไปต่อในช่วงที่4กันนะครับ ในช่วงที่4นั้นคืออะไรครับ ในช่วงที่4นั้นเราบอกว่า เอากดต่อไปสิจ๊ะในช่วงที่4ก็คือมีดาวพุธย้ายครับดาวพุธจะย้ายในช่วงของ7มิถุนาจนถึงประมาณ26มิถุนาเป็นดาวพุธเสริฐนะครับย้ายมาอยู่ในเรือนอะไรเอ่ยอยู่ในเรือนของ ลาภะครับผมจากกัมมะใช่ไหมการงานก็แปลว่าอะไรแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรแปลว่าก่อนวันที่7มิถุนาก็คือตอนเนี้ยนะจนถึง7มิถุนาเลยนะดาวพุธเองนะอยู่ในเรือนของกัมมะคุณเจรจาในเรื่องการงานการเจรจาค้าขายการสื่อสารดีแล้วหรือยังพุธก่อนหน้าที่จะย้ายเนี่ยมันเป็นพุธมนเพราะนั้นเจรจาในเรื่องเก่าๆเจรจาเอาของเก่ามาขายใช่ไหมครับทำงานเคลียร์ของเก่าให้หมดให้จบให้สิ้นนะเมื่อเราเคลียร์ทุกอย่างจบสิ้นดาวพุธก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ยเป็นพุธที่เสริฐรวดเร็วแม้ว่าไม่มีตำแหน่งแต่ตกในเรือนของลาภะลาภผลเพราะฉะนั้นคุณก็จะได้การเจรจาการค้าขายและการสื่อสารที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นโอเคไหมวิธีทำนายแบบนี้คุณต้องเข้าใจว่าเฮ้ยก่อน7มิถุนาถ้าฉัน กำลังค้าขายอยู่เขากำลังมีเรื่องที่จะปิดดีลอยู่คุณต้องรีบทำ เนาะเพราะว่าสี่มันยังอยู่ในเรื่องของกรรมะการกระทำของคุณอยู่เรื่องเก่าๆเรื่องต่างๆนานานะครับเพราะนั้นรีบทำรีบทำให้จบก่อนที่จะถึง7มิถุนาจนถึง26มิถุนายนนะครับเพราะว่ามันจะย้ายเข้าอยู่ในเรือนของลาภะ นะแต่พอมันย้ายเข้าสู่ในเรือนของลาภะมันก็คือได้ลาภจากการเจรจาถามว่าช่วงนั้นยังต้องพูดต้องเจรจาไหมพวกนั้นถ้าเราไม่ได้ทำเราก็สามารถยังทำได้ต่อแต่มันก็จะเหมือนกับ double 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 เข้ามาไงประมาณนี้นะครับขายต่อเนื่องเจรจาต่อเนื่องนะครับจากกัมมะมาเป็นลาภะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปวินาศะนะครับเพราะนั้นมีเวลาจนถึง26มิถุนายนนะครับแล้วก็ไปต่อในช่วงที่5กันนะในช่วงที่5นั้นคือวันที่13มิถุนายนนะครับ13มิถุนายน deadline ของคุณคืออะไรเอ่ยดาวเกตจะย้ายแล้วดาวเกตนั้นจะย้ายจากอะไรเอ่ยย้ายจากสุภะใช่ไหมครับย้ายเข้ามาอยู่ในเรื่องของมรณะเพราะนั้นเกตอยู่ในเรื่องสุภะนั้นคือความสุขความเจริญในเรื่องของความคิดไอเดียสร้างสรรค์คุณได้ใช้ไอเดียสร้างสรรค์มากมายแค่ไหนแล้วในช่วงนี้นะ ตอนนี้คุณทำแล้วหรือยังคุณใช้ไอเดียคุณคิดนู่นคิดนี่แต่ไม่ได้คิดมากนะ นะคุณคิดคุณลงมือทำแล้วหรือยังถ้าคุณคิดคุณโอเคใช่ป่ะเดี๋ยวมันย้ายไปอยู่ในเรือนของมรณะแล้วก็ช่างมันนะช่างมันนะครับในเรื่องของการที่เราได้ทำเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก่อนวันที่13มิถุนาวันนี้มาแบบแปลกๆใช่ไหมเอ๊ะทำไมเขาทำนายแบบแปลกๆเราทำนายด้วย deadline ของดวงดาวนั่นเองถูกไหมครับทีนี้พอมันย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของมรณะแล้วล่ะวันที่13มิถุนาจนถึงประมาณ9สิงหาเป็นมหาอุดเนี่ยโอ้ยเขาบอกว่าเกตมหาอุดเนี่ยดื้อรั้น เนาะต้องยอมผ่อนหนักให้เป็นเบาบ้างเชื่อคนบ้างนู่นนี่นั่นบ้างก็ต้องระวังไว้นะแล้วเกตอยู่ในเรือนของมรณะเนี่ยแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บที่แบบเป็นพวกเกี่ยวกับเส้นประสาทเกี่ยวกับเรื่องของปุ๊บปั๊บทันทีทันใดเกี่ยวกับเรื่องของปลายประสาทเนาะเหน็บชาประมาณนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้พกชาได้ต้องรีบไปซื้อเนาะเดี๋ยวชาจะราคาขึ้นเนาะของก็ขึ้นราคาไม่ว่าจะเป็นเกี่ยววะ ไม่เกี่ยว เนาะนึกว่าแต่ของมันก็ขึ้นราคาหมดแหละน้ำมันมันก็ขึ้นราคาหมดแหละเนาะใบชามันก็คงขึ้นราคาแหละเนาะแล้วคุณจะให้เขาไปพกชาจะได้ไม่เหน็บชาหรือไงครับ ไม่ใช่นะครับระวังในเรื่องของเหน็บชานะครับระวังในเรื่องของเส้นประสาทเนาะระวังในเรื่องเกี่ยวกับโรคปุ๊บปั๊บทันทีทันใดแต่เขาบอกว่าเกตอยู่ในเรื่องของมรณะเนี่ยเป็นง่ายก็หายเร็ว เพราะเขาเป็นดาวบุญนะครับแต่ว่าผ่อนหนักให้เป็นเบาก็ทำบุญไว้ก่อนไงช่วงนี้รีบๆทำบุญเอาไว้ตอนที่เกตยังอยู่ในเรือนของสุภะอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของสุขภาพก็จะมีช่วงที่ดาวเกตเนี่ยย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของมรณะเนี่ยไม่ดีแค่ดวงเดียวเท่านั้นเองง่ายไหมแบบนี้เนาะเนี่ยตกลงได้อะไรปะ <laughs> นะโอ้โหลัคนาราศีนี้ยาวมากเลยนะสรุปคือการงานดีเป็นลาภะดาวพุธย้ายมาก็เป็นลาภะได้รับการเจรจาการค้าขายได้รับการทำสัญญาเป็น 1-4 นะครับในช่วงนี้เนาะงานก็ต้องทำขยันขยันต่อไปใช้ไอเดียใช้ความอดทนเนาะประมาณนี้ก็ระวังในเรื่องของโรคเกี่ยวกับประสาทโรคปุ๊บปั๊บทันทีทันใดวางแผนชีวิตให้ดีแค่นั้นเองครับสวัสดีครับ